อืมนะครับ
นะครับ
ถือว่าก็ อัฟกานิสถานอันดับเท่าไหร่นะร้อย
ร้อยห้าสิบหกครับ
ร้อยห้าสิบหก
อืม
อืมก็ อ่ะยังดีกว่าไม่มีทีมให้อุ่นยังดีกว่าไม่มีทีมให้อิชิได้ทดลองทีมเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะว่ามีนาเมษามันมันก็ไม่มีทีมแล้วนะ
ใช่เพราะว่าทีมนี้ดีๆเนี่ยเขาก็เตะคัพบอลโลกอยู่
เออมกรากุมภามีนา
อ่า
เว้นไปสองเดือนทีมชาติกลับมาเจออีกทีมีนา
ใช่ มีนา
แต่นักเตะเราก็กำลังกำลังกรอบแหละช่วงนั้น
โปรแกรมลีกบอลถ้วย เอฟ เอ คัพ
<laughs> เออ
นะครับแล้วก็ยังมีพวกบอลช้อปปี้ใช่ไหม
เออเออ
มีบอลโอ้โหเยอะ เอ ซี แอล อีก
เออใช้ว่า
กุมภา
ใช้คำว่ากำลังกรอบ เนี่ยไอ้ตูนบอกว่าเนี่ยนักเตะถามว่านักเตะจะล้าไหมเตะกับศรีลังกาผมว่าไม่น่าจะล้ากับเตะศรีลังกาหรอก
เตะกับสโมสรนั่นแหละล้า
<laughs> ผมว่าน่าจะล้าจากสโมสรเนี่ยทีมชาติไทยเพราะลีกเรายังไม่ปิดด้วยซ้ำ
อืม ไม่ปิด
เออ
กำลังเข้มด้วยวัดแชมป์ช่วงโค้งโค้งโค้งในท้ายแล้วใกล้ๆโค้งท้ายเหมือนกัน
มี เออ มีวันถ้วยอีก
วันถ้วย
อ่าเดี๋ยวอีชีปวดหัวอีกผมว่าอีชีปวดหัวอีกช่วงนั้นแม้ว่าจะเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์
นักเตะ เจ็บอีกสมมติบางคนโอ้โหงานเข้าเลยนะครับอืมพวกต่างประเทศก็เล่นกันอยู่เตะกันอยู่ด้วยกลับมาเปิดลีกกันต่อหลังจากที่เบรกหนีหนาวมา
อ่า อืม อืม
ก็โอ้โหกรอบกันแหละนะครับ
แล้วก็เสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้อ่ะเรื่องของโปรแกรมก็ประมาณนั้น
อืม ครับ
ปีหน้านอกจากเอเชียนคัพแล้ว ก็มีเรื่องของอุ่นเครื่อง
ครับผม
ที่มีกระแสข่าวว่าอย่างที่ปั๊บบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าจะเอา Vietnam
อ่ามี
Vietnam มาคิงคัพอีกรอบนึง
อ่าใช่
อ่ะมีญี่ปุ่นด้วยมีเกาหลีมีซาอุ
อ่า ใช่คือเขาเปิดเผยในไลฟ์สดเมื่อวานนะครับถึงโอกาสในการดึงทีมเหล่านี้มาเพราะว่าแน่นอนอะมาแล้วมีคุณภาพเราอุ่นเราก็ได้ได้ประโยชน์นะครับในช่วง FIFA Day ก็แบบนี้ผมว่าดี
ครับ
ประกาศออกมาตั้งแต่ต้นปีว่าสมาคมเองก็มี plan นะครับในการจะเตรียม ดึงชาติดีๆมาอุ่นเครื่องหรือเราไปอุ่นกับเขาได้ประโยชน์ครับคือไม่อยากให้แบบว่าเอ้ยมาโลกสุดท้ายสุดท้ายต้องเปลี่ยนมาเอาชาติที่เรามองว่าอุ่นแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับถ้าเรามีโอกาสวางแผนวางแผนได้ก็ทำแบบนี้แฟนบอลผมว่าแฮปปี้
ครับก็พี่ตูนไม้ชนนะเขาถามมาดามแป้งเมื่อวานบอกว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการเชิญทีมอย่างเกาหลีญี่ปุ่น
ใช่ อืม
ซาอุมาอุ่นเครื่องกับไทย
อืม
มาดามแป้งก็บอกว่ามีความเป็นไปได้
อืม
อ่าผมว่ามันก็เป็นเป็นโจทย์ที่มาดามเขาก็หรือว่าทีมงานผู้บริหารในสมาคมเนี่ย ก็คิดอยู่แล้วว่าต้องเอาทีมที่มันดีโจทย์แรกคือทีมที่มันดี
ใช่ ใช่ ครับ
แต่ถ้าได้ทีมที่ระดับท็อปใช้คำว่าระดับท็อปนะมันจะมีทีมที่ดี
อืม อืม
กับทีมที่ระดับท็อป
อืม
แต่ตอนนี้เขามองไปที่ทีมระดับท็อปแล้วนะครับก็
อืมอืม
อยากให้มีอยากให้มีเซอร์ไพรส์แล้วกันตามที่รายงานข่าวมา
อืม ก็ต้องดูว่าโปรแกรมคาบาโลเขามันชนกับเราไหม
อืม มีหลายปัจจัย
อ่า
มีทั้งเขา เดินทางมาแล้วคุ้มค่าไหม
อืม
ทีมที่เขาจะต้องเล่นในแมตช์สำคัญเป็นท้ายเดียวกับกับทีมชาติไทยไหม
อืม ใช่ ใช่
อ่าถ้าเป็นท้ายเดียวก็มาแต่มาแล้วไม่คุ้มก็ไม่มา
ใช่ ใช่
ก็ทีมชาติไทยก็แน่นอนนะครับโปรแกรมที่แน่ๆก็คือเอเชียนคัพแล้วก็เราก็ประกาศ เมื่อวานนี้มาดามแป้งก็ประกาศมาด้วยว่าจะอุ่นเครื่องกับทางอัฟกานิสถาน
อืม ใช่ใช่
นะครับก่อนที่จะเล่นในเอเชียนคัพนัดแรก นะครับกับทางศรีลังกานะครับวันอุ่นเครื่องเนี่ยประกาศมาแล้วนะ
ครับผม ใช่ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ใช่ไหม
ใช่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม แล้วก็ศรีลังกาเราเตะ ยี่สิบห้า มีนาคม ก็โอเค อุ่นกับอัฟกานิสถานนะอันดับก็ไม่ได้หนีจากเราเยอะแยะมากมายเหมือนสปปลาวหรือว่าเกาะนี้นะครับ อืม
อืมก็ คือเตะเนี่ยอุ่นเครื่องยี่สิบเอ็ด แล้วก็เตะกับศรีลังกาในบ้าน
อืม
ยี่สิบห้านะครับ
อืม
มีคำถามมาว่านักเตะจะล้าไหม นะครับยี่สิบเอ็ดใช่ไหมแต่จบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ครับ ไม่นานหรอก
ก็สามวัน
ได้อยู่
ก็กำลังเครื่องกำลังร้อน
ใช่ใช่ได้อยู่
นะเครื่องกำลังร้อนนะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องมีเรื่องของ การวางแผนที่มันดีหน่อย
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ